สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ ตัวปั๊มอยู่นี่นะฮะ ปั๊ม วาย ที ซี นะครับ รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับทำน้ำได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรนะครับ อ่า body ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อน้ำเข้านะครับ ท่อน้ำเข้าเนี่ยขนาด สี่ นิ้ว แล้วก็มีตะแกรงกันใบไม้ให้นะครับ ส่วนท่อน้ำออกนะครับ ขนาด สาม นิ้วนะฮะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะกินไฟเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะฮะ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวติดเครื่องนะครับ อืม ตอนนี้ตัวเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัวเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าจุ่มน้ำแล้วมีโหลดเนี่ยจะกินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเชิญผู้ช่วยเลยครับ ช่วยปั๊มลงเลยครับ ตัวนี้ทำน้ำได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรนะครับ นะฮะ อ่า เราสังเกตนะครับ น้ำออกมาแล้วนะครับ ออกมาเต็มท่อนะครับ เต็มท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะกินไฟเท่าไหร่ อ่า ตามมาเลยนะฮะ ตามสายไฟมาเลยนะครับ อ่า ตอนนี้กินไฟเท่านี้นะครับ กินไฟเท่านี้นะครับ นี่คือเครื่องวัดนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ น้ำเต็มท่อนะครับ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ อ่า ชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับ เทสให้ดูอย่างชัดเจนนะครับ น้ำเต็มท่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ